รายการหนังเบิ้ลพาทัวร์
ลูกเยรถเก่งครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราพบกันรายการหนังเบิ้ลพาทัวร์นะครับวันนี้เรามาพบกันในตอนแตกเพลงหนังศรีธัญสกุลนานนท์นะครับวันนี้เราก็พบกันอีกครั้งหนึ่ง
ครับ อีกครั้ง
นะครับในรายการ วันนี้เราจะมาเล่เพลงของหนังศรีธัญนะครับ ตามที่ผมได้เกริ่นไว้ว่ารูปของเขาจะมีจังไรกันมั่งมีรูปอะไรกันมั่งจะช่วยห้ามขนาดไหน มาชมกันเลยครับอ่าแล้วก็มีผู้ดำเนินรายการอีกหนึ่งท่านที่ผมจะมาแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จัก อันนี้คือ
<laughs> ลูกติดกันเลย
ลูกลูกติดกัน
<laughs>
อันนั้นห่างๆไงแต่ว่า
อ่าง <laughs> ลูกติดอย่าง
นั่งเบาชูแควครับไอ้เบา
เว้ย
มาเร็วๆเอามาเลย
มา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 
ป่านี่เลย
มึงอยากโกเคยแล้วนะคลิปนี้
สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับสวัสดีครับคลิปเดี๋ยวเลยมาก็ค่อยดังเลย
กันเคยอยู่นี่เนี่ย
โอ้ดังเลย
ดังเลย
เขาโจ้นะ
เด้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 ก็มันยังเลยแต่มันเก่ามันไม่ใจตั้งไม่ใจปื้อตั้งใจเนี่ย เพราะมันจะ
ไม่ไม่ตั้งใจเขาแต่ตั้งใจลง
ไม่มันนี่โปรโมทเพลงไอ้นู้นไม่ไอ้ได้ไอ้ไอ้ที่เพลงสักครั้งมันในจง
ใน TikTok เลย
กันเคย
เออ เอาครับวันนี้เรามาพบกัน ในเพลงของนางที่ตันอ้าวรูปเด็กนางที่ตันเสนอ
เอาหลบเด็ก หลบหัวยวก
โรบัวยวกนี่โรบโรบหรือซี่กับโรบหรือซี่นี่จังจังกลิ้งเปล่า
กับ จังคลิงนะ
จังกลิ้ง
ประวัติปัดเรือหลบนี่
รูปนี้ก็ไปจ้างตอนเด็กเล่นนั่งไม่ไม่กันตอนที่ว่า ช่วง ช่วงปีอารามาเรตรงนั้นแหละไปไปจังไปบ้านจังกลิ้งก็ผมบอกบอกจังกลิ้งว่าเป็นนั่งจังว่างั้น
อืม
ซึ่งการจังกลิ้งว่าเนี่ยนั่งจังมาจ้างกันนั่งนั่งเบิ้ลนั่งเบิ้ล
นั่งเบิ้ล
ซึ่งผมว่านั่งเบิ้ลนี่ล่ะ <laughs> ติโยนั่งจังกลิ้งว่าติโยอย่าดักก้าวอยู่ปะเลียนว่ะ
โอ้
ก็เลยเริ่มเริ่มนั่งเบิ้ล
นั่ง เรานั่งเบิ้ล
<laughs> นั่งเบิ้ล
รวยเลย
นั่งเบิ้ลนั่งเบิ้ลเนี่ยกลับไปได้มาอยู่กันไล่ไล่ตัวไปเบิ้ล
นี่นี่ นี่ขนาดนี่นี่นี่กิน
อันนี้ห้าที่บกมา
ห้าที่พกจิ้นนะ
อาดิบก
ห้าที่บก
เออหน้าหนาดหน้าหนาดรุ่นนี้
อันนี้ตัว
ลบนี่เป็น
ตัวนี้ด้วย
ลบแป้งเขาอยู่ไหมลบ
แป้งเขากับแป้งเขา
เออก็จังกลิ้ง
จังกลิ้งจังกลิ้ง
ลบแป้งเขาอ๋อต่อไปกับ
อันนี้ยุคก้นก้นนั่นแหละ
ก่อนนั้นหลัง
จังไม้อันนี้ตรงตรงตรงตัวนี้
อ๋ออย่างไม้
โอ้ได้ตัดจังไม้กันนะ
ตัดดิมัน
โอ้จังไม้จะมีเอกลักษณ์อะไรก็
เพื่อน
จี้จะปู
ที่จะที่จะพูด ที่จะพูด
สรุปแกนของนั่ง
จี้จะปูไปเลย นั่งกันด้วยนั่งกันด้วย
สรุป ด้วย จานกวยตระกูลรองเดช
กับนี่นี่จังไม้
กับ
นี่ตัวเล่งเจียงนี่เจียงเล่งรู้ในเล่งเลยดิ
เล่งไม่เล่งไม่ตุกเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่
เปียกนี่จ้า อูน้ำดนดนนะเปียกนี่
อันนี้ไกลๆก็นั่งเย็ดนะเพื่อนได้วะนะ
ไกลๆกันนะ
ไกลๆ
ใกล้ๆเลย
นะไกลๆนะ
แต่ว่าที่อาจารย์วีตัด ไอ้เปียกตัวนี้ตาเล่งเทียนเต้ามันมันนั่งลีนะเออพูนแค่สวย
มันก็นั่งลี่ แรกๆก็นั่งคลิ้งกันไว้ในในในเทพแต่ว่าไกล
ใกล้ๆนะวะ
ไกลไกลไกลนี่กองจังไม้กับจังไม้
ๆนี่นี่ก็จังไม้กัน
ครับเอกลักษณ์ที่ชมพู
นี่เหมือนกับเหมือนกับก็มีเบิ้ลเลยนะตัวนี้
นี่กำลังที่ อ่าตัวต่อไป
เหมือนกันเหมือนกันแต่ว่ากองพุ่ม
รูปส้มกันอยู่เป็นนี่ก็ไม่เรื่องเอาเอาจัง
ไม่อย่าได้ดับนี่กล้อง
ปานเนี่ยดิ
อันนี้จังจังบีดที่ปัตตาลุงแต่โยดินเว้ย
ปีบิด
โอ
เอาดิน
ปีบิด
้
เอาดิน
ปีบิด
บีดบีดมือตับมือกลง
มันกับ
กับช่วยอามาช่วยอามา
อันนี้ก็ด้วย
อ่าตัวต่อไปครับ
อันนี้เปลนนั่งทุติบ
อ๋อมีเป็นนั่งดูติบนะ
เป็นนั่งทุติบ
โอ
อัน้นี้รวบรวบโจรแต่ว่าไม่ไม่อ้อนเกไม่เล่นเกออกนั่นเปิ้ลนะนั่งนั่งติบ
ครับไม่ไม่เกิน
ตัวนี้
ไม่เล่นนะ
ต้นมากะตะเกโอ
มีเรื่องใจเล่นเรื่องเลย
อันนี้ไม่ไม่เล่นตีจัดไว้ประมาณนั้น
อ๋อตอนนั้นเลย
จัด
เกเกจะอกไอ้เรื่องนู้นเนี่ยเรื่องไอ้ดับดับอาตัน
อย่างไรเปิ้ล โอ้ลังๆเลยนะวะนะ
เออลังลังมีอยู่ต้นก็วักลังกันนั่นแต่เรานี่ไม่ได้ใจที่นี่นี่จังเลยตัดตัวนี้
ลัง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  ครับ ไม่ไม่ ตัวนี้จังมี่กับ
นั่งมีวงจู้
นั่งมี่ปัตตาลุง้
โอ ช่วยงามมากช่วยงามมาก
จังมี่ น้ำมี่ปลาไปให้ตีตีตรงล่าเรียบร้อย
อืมตู้มีบุญได้แต่กำลังมีนะ
อ่า
ป่าให้ตรงล่าเรียบร้อย
อันนี้รบไม่ได้ตับตี
อันนี้ไม่ได้จับตีกันยังไล่ตัว
มาจดจดโรนโรนนี่จ้าตัวนี้นะ
กับอันนี้
อืมยังมีที่อยู่ด้วยนะ
ดุม
อันนี้นั่งบานแต่ว่า
นั่งหัวบ้าน
จัง นั่งอนนั่งนั่งอนตัดกับ
อ๋อพี่ออน
อีออนเนอะ
นั่งอนนั่งอนก็มี
โอ้
ร้อยกันนะตัวนี้
ครับ
ร้อยนะค่ะ เออร้อยกัน
เป็นนั่งทุติกันเป็นได้นะ
มันมันที่เป็นไอ้ไรลัสเลนเซอร์
เดนเซอร์เดนเซอร์ตัวนั้นเออ
ลัสกา
ลัสกา
ลาดกา
ลัสกา นี่กองนั่งที่ตันต้นหมากจะเน้นไปในเนี่ยเลนนั่งจุตินะครับเลนก็นั่งจุติ
เปลี่ยนนั่งทุติ กับ ตัวเราบานนั่งทุติ
โหลเพิ่งตัดไม่เป็นก็ไม่ลงไม่ได้ตับสักตัว
โอ้แล้วตู้ไปได้ตู้ไปได้เปลนมาจากไหนอ่ะมันกองนั่งจุติ
โอ้ผมมันไปใต้เลย
ไปที่ที่บ้าน
ไปไปที่บ้านไม่ใช่ไปไม่ใช่ไปที่บ้านนาทีไปที่บ้านน้องก็นาทีอีกทีที่แกเล่นนั่งกันเจอ
โอ้ นั่งเลยอ่ะ
เจอปีต้อมนั่งปีตัก
โอ้นั่งปีตักลูกทุ่งบันเทิง
กับเป็นน้องก็
ครับ
อืม
นั่งทุติดกันแต่ว่ากดทุตอง
อืม โอ้
ครับผมไปที่บ้านกันวันนั้นใต้ทางแป้งเลย
อืมเออนี่ได้เพลงนั่งจุติบมา
ครับ ครับ
แต่ที่ตันนี่ก็ว่าเพลงเพลงจังนะตัวจงจงจงไงนี่บัวเราก็ได้โปรยอันนี้สูง
จังครับ ตรงไหนไหม
ปล่อยดิ
คือได้เอาเพลงนั้นมาตัดกันกัน
อันนี้กับไปแต่ผมปีนี่เป็นนั่งที่
เอาตัวต่อไปกับไอ้นี่จังจังเลยครับ
ตัวต่อ ตัวต่อไปนี่ใต้เบิ้ลจังเลย
กันกลวยไหม
ไม่จ่าย
ก็อีลาวตัด ไอ้ยงเยงยงเยงจัง
โยมันปีรัดมากปลาเดี๋ยวนะ
โอ้กบโกได้เลยนี่ จังเลยอ่ะ
จังโป้อันนี้กับ
จังโป้
จังโป้จัง
นั่งโป้จูแก้วกับตัดรูปนี้
จังโป้
ล็อกร้อย
ไป
โยมันไอ้ไร
โยมมันเจ้าเจ๋ยเมียแกเลย ไอ้นั่นสู้ไปไหนล่ะล่ะโป้ อืมเราเป็นน้องต่อหม้ออยู่แล้วนี้
นี่ไม่รู้ตื้อไอ้ไรนี่แกตัดกี่ยางวะ
ตื้อเปล่า
ตื้อเปล่าเลย
เนี่ยอุ้ยมีเปากับเปาของโป้เนี่ยเนี่ยช่วยอามากับขอบคุณ
อันนี้ปีตุงง่ายมา
โอ้
ตั้งอยู่บ้านปีตุงบอก
อ๋ออันนี้โกดเพิ่งตัดเป็นรบ
ครับ
โอ้
เอาเลื่อนเลื่อน
ช่วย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 
อันนี้กับเรนนั่งติดกัน
อ๋อครับ
อืม
นั่งติดบ้าง
ตัวนี้จังไรพี่น้อง
จังปัดอันนี้
จังปัดนะ
เป็นไหนนั่งกันไหมอ่ะเออนั่งปัด
จังปัด เป็นไหนนั่งกันเล่นจิตนั่งปลอมจิตอาจารย์ปลอมครับ
อ่า
นู่นเลยหน้าตัวนู่นที่จะปูนะ
ช่วยอามา
อันนี้ก็ตาไอ้โน่ด้า ตาหน้า <laughs> อันนี้ปิดปิดปลาต้นไม่รู้จังตา
ไม่ที่อมชมพู่
นะแกแต่งหน้าแต่งหน้า
เล็กเกอร์หรือ กับแต่งหน้า
ช่วยอ่าน
แต่งหน้า
แต่งหน้า
ช่วยอ่านช่วยอ่านช่วยอ่าน
สวยงามสวยงาม
ช่วยช่วยมาก เอาวันนี้ตัวต่อไป
โอ้ยรูปกันลุยครับ
รูปกลักกลัก
อันนี้เล่นนั่งติดกัน
เดี๋ยวนั่งติดนะจังไรดีพี่น้อง
จังมีกันอันนี้กับ
อ๋อ
โอ้มีบุญเหล่าตัวแต่ตัดตรงนี้
จังลูกมีวงจุ <laughs> อันนี้กับเล่นนั่งติดกันกับ
อ่ะช่วยอามาครับ
จะแบบเลย
อ่านี่ตัวต่อไป
อ่าก็อยากได้เปลนก็อยากได้เปลน
เคยอยากได้
ได้
ก็อยาก
เพลงเก็บ
เป็น
ได้เปลนติดต่อนั่งที่ตัน
เก็บ
จัดมาเลย
เก็บให้ตัน
เก็บไปทัน
<laughs> เก็บแล้วกดหนึ่ง
เก็บเราคนหนึ่ง
เปลนนั่งวิทย์
เอฟเลย
เอฟเลยเอฟเลย
อ่านี่ตัวต่อไปตัวนี้เพลงนั่งติดกันนี่เราอ่ะ
ไปนั่งติดกันเมียเมียไอ้หนุ่ย
นี่ก็จดจด
เมียนุ่นนุ่ย
อ๋ออีอีอีดื้อแดงกันนำคุณดื้อแดง
อีดื้อแดงนามสกุลดื้อแดงอันนี้จังนั่งงอนกัน
เออ เอานั่งงนลาวช่วยอามาครับช่วยอามา
นั่งงอนกันกับ อันนี้ปอดตัดมาไม่ไม่
กับ
อ่าช่วยอามาครับ
กับ
อ๋อนี่ตัวต่อไปกับ
อันนี้อ่า
อ่านี่แหละ
เรียนนั่งติดกัน
เฮ้ย น้องนั่งทิพย์
ไอ้ตรง
ในเล่นเรือ
ไม่เกี่ยวเป็นเพื่อนเกล โตดินน้องในตรงเลยมึงอะไรอ๋อลืม ผมมันจะเล่งเล่งไปเนี่ยนั่งสุดติดมันเลยกับกับ
นี่ เออครับ คือเพลนให้กับมันมันก็นั่งดูติดอยู่แล้ว
กับเหมือน
เนี่ยเนี่ย
อันนี้ตาวกันตาวก็นั่งติดเอ่อก็นั่งติดเลย
นี่นี่นี่จังไรนี่
อันนี้จังตุงกับพี่
โอ้นั่งตุงนั่งตุงจังนั่งตุง เหมือนเหมือนเหมือนเลยเหมือนเลย
ชักนั่งตรง
เพราะว่ารูปโลกนี้ผมตัดปีตุงปี
ครับตัวนี้เหมือน อ่าเหมือนกับนั่งเบิ้ลเลยกันนั่น
ครับ <laughs> แกแกตัดดีนะ
ผมก็จนมากันนั่งตุงเปีย ครับมันเหมือนมากับ
แต่ว่าแต่ว่าแหละ
เจ
เจ๊
เฮ้เอาตัวต่อไปกับ
นั่งตุงแต่ว่าตัดนั้นอย่าอย่าคนเบียร์ก่อน
เดี๋ยวเรียกก่อน
จับใจจังเลยเนี่ย
อันนี้แก้ว
คุณเบียร์คนแล้วไม่ได้หาย
อันนี้แก้วกับตัวนี้ผมไปตัดก็นั่งติดมาเลย
เหมือน อ่า
ตัวนี้ตัวนี้เป้านี่ก็นั่งติด
เดิมไม่รู้ใครตัดนะก็ในแป้งกองนั่งตัวติดนะ
ลุงตักลุงก้อยมาไม่รู้ไม่รู้กันลุง้ก้อยมานี่ผม
โอ นี่นี่ชวนรุ่งให้ตากันไหม
กับเนี่ยตากันเลย
โอ้นี่ครับ
ผมผมตับแล้วก็
อ่าเหมือนเหมือนเหมือนมาก
ตัวนี้จังจังได้ตับ
ใส่เสื้อกันด้วย
ตัวนี้จังงานจังตรงกลางผมผมไปให้พี่อันตั้ดป่าเปลี่ยนไปให้เลย
โอ โอ้ ไล่จังครับไล่จัง
กับไล่จัง
อ่อนตัวต่อไป
อันนี้ไอ้โต้จังตุงเหลานี่กับเปลี่ยนนั่งทุกติดกันเพื่อน
อ่านี่ตรงมาเหมือนเหมือนเหมือนในยกเวลาเขาเทคนิคในการเด็กว่าก็ยกยกก้าเลยก็โลเนี่ยตำเรือ
อืม เนี่ยมันมันจะอยู่แบบนี้ครับซึ่งก็กำลังเนี่ยแบบนี้
เออ
ซึ่งก็เรา
อ่า
ลองเอี้ยวลองเอี้ยว
อ่า
อ่าเคยมันจะรอกันเนี่ย
ใครเลย
ใกล้เหรอ
อ่าเนี่ยครับ
อ่าเนี่ยกับเทคนิคเทคนิค
มันมันครับ
เทคนิค
ที่ท่านก็เป็นนั่งดีใจรูปเก่งอีกนึงกันนะนะครับโอ้ข้างหน้าสุดยอดเหมือนชีวิตจริงเลย
ครับ เล่เล่นั่งติดปีนี่
นี่เลย
<laughs> จากเกม
อันนี้ตัวต่อไป
เล่ที่ดี อันนี้เปียก
อ๋ออันนี้เปียกจังไรกับ
กัน อันนี้จังตุ้งกันครับ
ตุงลาว
ตัวนี้เป็น จุดสนใจมากับ
อืม
นี่กับ อ่า
โตโต
ต่อกับร้อยต่อกับ บัดบลือ
โต
ต้องตามนายจังแล้วเรียกว่าบัดบลือ
โอ้ยพุ่นเลยได้โต
ไอ้นี่ ไม่ต้องตามมาจังตามผมเปล่า
ได้บัดบลือ
เพราะว่าตัวเด็กกันมันมาปกติแหละตัวนี้
อ๋อ
ซึ่งกันนี้ก็ มามา มาไหว้ที่บ้านซึ่งกันนี่ผมไปไปบ้านนาตีไปเรียตัวไปเรียตัวนู่มาพอไปเรียตัวตัวจริงกันโกดรัน
โอ้
ซึ่งก็ป้าแบบปีตุ้งตัดถึงกันต่อ ความที่บ้าน
ตัดแล้วต่อ
ที่ท่านก็จะต้องให้เป๊ะ ถ้าไม่เป๊ะไม่ยอม
เล่นไม่ได้
ไม่ได้ก็ตัดตุ่มไปมากเลย
ตัดตุ่มหมัก
ว่างี้ได้นี่
เนี่ยเลยแต่เพียกกัน ปลาหลังก็ต้องเหมือนนั่งติด
โอ้ ต้องเป๊ะ เป๊ะ
ช่วยแม่งกันเลยแม่งกัน
แล้วใจ อ่ะอย่างอย่างสิ่งหนึ่งตีตื่นไม่เหมือนอยู่ดูไหมจอย
บ้า บ้าน ไอ้อะไรแบบ
ตีนกาดมาเลยพวกนั้นตีนตีนตีนตรงไม้
ตีน
ต้องตัด
ตีนกัน
เนี่ยว่าตัดตีนละ
ตีนเนี่ย ตัดตีนออก
เหมือนเป๊ะเลยเป๊ะเลยเป๊ะเลย
เหมือนเหมือนเหมือน
อ่าเอาไว้นี่โกต่อไปกับ
อันนี้ปวดตัดไม่กันเพื่อน
อ่านี่ก็ในเพลงในทีนี้ของอาจารย์ทิพย์ก็คือเห็นกัน
ในดีนี้กัน
ในเรื่องเตปากร
กับอันนี้ก็ไปตั้งเหมือนกันเพิ่งเช็ดมาแต่ไม่ได้ได้ตับตีเพื่อน
นี่จังตุงกันนี่จ้ะ
จังตุงกับจังตุง
อ๋อจังตุงจะตัดรูปล็อกได้กุมมา
เหมือนเลยกับตัวนี้
ที่ตันไปนอนกว้าวอยู่เป็นวันๆบันที่ตุงบันนั่งตุงกัน
บันบันปีตุงบันตีตุง
ที่ตรง
เออ
มันที่ตรง
พิษเดียว ไปกว้าวนี่ไม่รู้กว้าวจังหรือว่ากว้าวลูกเต้ากลางบันจัง
ลำ
จังตุงจำนวนนี้ได้
นี่ไง <laughs> เออ
นี่จังตุงช่วยหามากับ
ช่วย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 
ตัวนี้เป็นล็อกไปใต้เพลนมาแต่บ้าน นาต้มกันใช่ไหม
นี่ยังไม่ใช่ตับนะครับ
กับ ไอ้นี่ยันก็นั่งติดไม่รู้ไปน้อยเลยช่องช่องตัวนี้
ผมยังไม่ไม่มีเร็วตอนนี้
ตัวจริงอ่ะ ไม่รู้เคยเอาไปหรือว่าอยู่ที่เคย
โอ
กับ้ก็ได้เพลงไอ้นั่นที่มันได้จุดตำรวจนี่มัน ถึงก็เอามาปิดตรงเก
อืม อืมอันนี้ตัวต่อไปกับ ไอ้ที่นวล
ไอ้ที่นวลไอ้นี่
ชาบมากตัวนี้
อิปป
เวอร์ชันไหม
อิปป
เวอร์ชันไหม
อิปป
เวอร์ชันเวอร์ชันสี่ตันเลย
อิปป ผมกิดมุกนู้ไว้เลยไอ้มุกสิบยี่สิบ
อ๋อ
สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบไอ้สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบ ผมชอบหนังเบิ้ลผมชอบหนังวี ผมชอบหนังนี้ผมชอบหนังสุดทิพย์สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบเอออันนี้ว่าว่า ดัดไปเพื่อ
รอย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 นี่ครับนี่ความคิดของของเวียเลยครับตอนนี้ความคิดของเขาเลย
กับกับ
มุกคลาสสิกเนี่ยมุกนี้
คลาสสิกคลาสสิก
เออถือเก็บถือถือเก็บเล่นตะมุกนี้จันในหลักเรา
ตลกกากเว้ย เอารบต่อไปกับ
อันนี้ปุ่นแก้ว
กับเลนของนั่งจุดติบเหลาแล้ว
ไอ้นี่จังเลย
กับนี่อย่างตุงกันผมไปตัดผมไปตัดไปตับมากันตัวนี้
โอ้เป๊ะเหลานะ
อ๋อ
ไปตับมา
อืมสวยงามสวยงามสวยงามมีเกี้ยนเหมือนกันนะครับที่ตัน
ครับ ตีตันเพื่อเคยรัก
ว่าไงล่ะ
น้ำเปียก นั่นน่ะ
เออ
อ่าเอาตัวต่อไปกับ
ตัวต่อไปนู่นนู่นนี่ครับตัวไปเบิ้ลนะตัวนี้เป็นนั่งติดกัน
มัน
เป็นนั่งติด
แต่เป็นรักคนนะวันนี้
ได้เล่งเพื่อ
น้อยติงมึงไปน้อยวันนี้มาบ้านกูกูระอะไรฮะ วันนี้เราบายใจมาปบติงเนี่ยวันนี้นั่งเบิ้ลก็มาน้องเบ้าก็มาบายใจอ่า ประมาณนั้นครับ
อ่าเสียงเสียงมันจะอยู่ประมาณนั้นนะเพลงนี้มันแล้วแต่เพลงด้วย
มันเรียกแต่เป็นครับ
แล้วแต่เพลง
เอาตัวต่อไปกับ
ผมเล่งไปไหนนั้น
สวยงาม
หลบร่มกันอยู่เป็น
อ่านี่ที่นวลแบบ
อันนี้ที่นวล
จีนวล
ต้นฉบับ
ครับ
มามันมันมันคงในเพลง
มันก็นั่งติดกัน
ตัวนี้เป็นลงไปตำมากันใช่
ส่วนตัวนี้ไม่ได้ตับแต่ไปใต้มา
นี่นี่
อ๋อไปใต้นะ
อืมนี่ก็จังตุงนี่จ้า
ไปใต้ ปีตุ้งกันกับปีตุ้ง
อ่าจังตุงกับตัดได้ได้ช่วยงามจริงเหมือนเหมือนไว้แต่รู้มั้ง
เหมือนเหมือนกัน
เอามาแต่มือตัวติดเลย
ติ้มเลย ยังอีก
โรยตัว
กลักกลักเลยกลักกลัก
เอาตัวต่อไปครับ
ไอ้ตีงั้นนี่ก็ปีตุ้งกันกับ
โอ้นี่นี่เออไกลๆกัน
ปีตุ้งกัน
นี่นี่มันทุ่งกี่เทนไหนนี่นี่
นี่ ไม่ใช่ดาวกันเพื่อนของผม
โอ้
กับ จะจะจะไม่ต่างกันไอ้ติงนี่ทราบหกสิบเจ็ดไอ้หนุ่ยนกสิบห้า
อืมแต่ก็อยู่ในระยะที่คือหกสิบขึ้น
อืม
ครับแต่ก็มีวุ้นนั้นเจ็ดสิบเรื่อยนะเจ็ดเจ็ดสิบขึ้น
เจ็ดสิบห้าคงลมใหญ่มันใหญ่ขึ้นมามามายิงเนี่ยนั่น
ครับครับ ก็ก็ร้อยร้อยกันมีวุ้นกันจับจับตาร้อย
อ่าทีนี้รูป ถือว่าสุดยอดเลยเลยทีนี้รูปยอดยอดแล้ว
รูปนี่ล่ะทีนี้เอา
อ่า
สองตัวเลย
นี่อะไรอย่างนี้
อันนี้ปลาหลักอันนี้ปลาดำ
โอ้ นี่พระราม พระรามนาเกี้ยว
เอออันนี้ปลาดำนี่ปลาหลัก
เออ
อ่านี่จังเลยพี่น้อง
นี่ยังคิดกับ
นาเกี้ยวกินต่อมไม้วะ
อ๋อ <laughs> ชม
<laughs> ตอนนี้ก็ปลดล็อกเลยปลาดำกิน
ตัวเล่นเต้นจักจักตัดด้วยอะไรอ่ะ
เออพวกมันไปเรียนนั่งตีปลาซึ่งก็ก็เล่นปลาดำปลาลักแล้วก็มีอนุมานกัน
อื
อ่าเนี่ยนะอนุมัน
ม
เอออนุมานกัน
ไม่ไม่ใช่จักจะยกพระรามรามาพร้อมด้วยงานนุชาน้องรัก
ไม่จ่ายกับ
เออไม่ใช่
ซึ่งก้องก้องใช้นั่งตีบนก็มีงานกันตดรักกันเลย
อืมแต่ผมนี่นะบอกตรงๆกับไม่เคยเห็นอาจารย์ติ๊บ
อืม
ครับ
เกบุญนะ
ผมเคยเห็นเด็กนั่งตีกัน
เออมันมันเราเราไม่เคยเห็นแต่เราตามดูอยู่มากอยู่กันแต่ว่าได้ได้เห็นแต่ว่ามีอันเกบุญส่วนมากจะเป็นนั่งจรัน
นั่งตีกันเคยเห็นคน ครับ
ลุงเปือมนะครับซึ่งเป็นนาของนั่งดูติดจะตัดด้วยเอง
ลุงเปื่อมลุงเปื่อม ลุงเปื่อมลุงเปื่อม
นะครับอ่าช่วยว่ามาครับนี่จังไรได้จากประกิต
กับ จังกิดกับอนุมานนั่งก็คิดกัน
จังว่าคิดเป็นใช่ไหม
เออประกิตประกิตไล่จังมากับกงกง
อ๋อครับ อ่าโลโก้
อันนี้ โลโก้นี่ก็ประกิดกันนี่โอได้มาไม่กันมีเป็นรูป
อืมช่วยงาม
อืม
ไม่ปีเนาะ
ไม่ปี
อืม
เพราะว่า
ล่วงเปลี่ยนรูปอยู่เลยกัน
เพราะว่าใกล้ออกไปใกล้ออกไปเห็นได้กันง่ายมั่งเจกมั่ง
จังประกิต ช่วยงามช่วยงามช่วยงามนะครับ
บารูปนี่
ผมได้ต้นจากเมืองไปพูงกัน
บาจริง <laughs> เป็นเป็นนั่งนงกันได้
เออช่วยช่วยกูกัน
อ่ากับ เอาตัวต่อไปอยู่จี้
อ่าที่นี่
อันนี้จังตุงกับ
ไอ้จักนี่และต้นพิมพ์
อ๋อจังตุง
อันนี้ก็
ต้น
มีเพลงของนางทิพย์
กับ
เออตัวนี้
แต่ว่ากล้องนั่งติบเสเออทราบว่าละเอียดว่านี่สักนิด
อ๋อเหยียดว่านี่
ตัวเขาไปได้เลยลง
ไอ้นี่เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้นี่ขี้ดาไหมอ่ะ
กี่ดาวอ่ะ
ขี่ได้
เป็นตุ๊ดไหมปลาเนี่ย
เออ
ไล่เล่งเลยที่
เอ๊ะไม่โตกู
เล่นไปตัว
เล่น เด้ ไอ้มานี่เดี๋ยวตายโยม เอ้มาแต่กุดเดียวตี
<laughs> อะไรอะ
เออจ้านมาแล้วนี่ ฉันอยู่คนเดียวว่างนี่โควิดระบาดมันห้อง
มาดาว
เออมาแต่เต้นแต่ฉันนี่ร้องเพลงนี่ เอาไม่มาร้องเพลงนะโยม
วัดได้ล่ะ
อ่ะอย่าเล่น
อย่าเจ้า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 ไม่ได้ไม่ได้เรื่องนี้
แต่เริ่มมีประวัติละ
เอาตัวต่อไปกับ รูซี่
อ๋อสวยงามลาวอีกหนึ่งรูปนี่เป็นฤาษีทองรุ่ง
กับ
รูที่ตรงลงตัวนี้ไปตัดตัดมากี่ปีแล้วครับ
โอ้พวกกัน
อันนี้ก็ทราบว่าเด็ก ปีอาอารามาที่ได้ครับ
อ่า
ตัวนี้นานมากเลย
กับนั่นนั่นนี่ปีจังกวินอันนี้
โอ้นี่นี่ตัด โอ้จังกวินเหรอ
กับ
ครับ
โอ้ยวินตัดด้วยกันนู่นน่ะ
ด้วย
โอ้แปลนี้อย่างกันก็อีวิน
<laughs> มีมีครับ
โอ้นี่ปากหยาบหยาบ
ฟังอย่างเดียว
ผมผมได้เทคนิคนิดหนึ่งนะ
กับ
ว่าใช้ที่ก็ตำปากหยาบหยาบก็ได้ตั้มนั่งโกงฝ่าดาราซินแต่วัดปัตตาลุงนาโกงแกจะแกจะตำปะเนี่ยแกแกแกจะจะไม่ปากหาได้ละถึงแกแกแกโตปะเนี่ย
เออ
ถึงว่าถ้ามันนาโกงเนี่ยช่วยตำไปนี่โอ้เวลามันโอ้ขึ้นฤาษีมันเก๋แกว่า
จันเลยนะกังนะ
ตึงกลางจัน
เออ
โอ้ไปสั้นเลยหยับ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 มันจะห่วยเวลาเรา
กับกับมันมันกว่านั้นครับ
อ่านี่ช่วยเอามากับกล้องจังกวินไว้แต่นี่ลูกช่วย
ช่วยช่วย นานแล้วครับ
เอาตัวต่อไปกับเออตัวนี้จังเลยพี่น้อง
อันนี้ อันนี้ปีปีปีปัดกัน
พี่ปัดนะ
อืมสวยงามหลายหนึ่งดู
จังปัด
นี่อยากหยดอยากหยดไอ้นี่บงใน
อยากยศ กับตรงนี้
บอกให้
บงในบงในอ่าเล่เล่จัดเลย
อันนี้เป็นหนังนุ่งกับ
อ๋อในในเป้งกงนึงนู่น
ตัวนี้ กับ
ครับ
ช่วยช่วยช่วยครับช่วยช่วยช่วย
เอาตัวต่อไป
อันนี้ก็ปี
นางยักษ์ฟ้า
ปีปัดกันอยากฟ้านี่
วิปัด
เป็นอาจารย์อันนี้อาจารย์รง
เออตัดกับนั่งปัดไล่ตัวนะจังปัดนะ
กับไล่ตัวกับตรงนั้น
อืม นี่ก็ช่วยห้ามแบบอีกหนึ่งรูปที่ก็จด
ที่รถมา
ที่จดมา
ตัวนี้ตัดนั่นแหละไม่รู้
ตรงนี้ไอ้ตัวนี้ตัด เกินได้เลยกัน
อืม
ตอนผมอยู่หมดที่หมองานเจ้า
เล่ไปบ้าง
ยังไม่อยู่เลยแต่ว่ายังไม่เพราะว่าพี่ตั้นเป็นคนติดใจรูปเนียบมาก
ยังไม่ยังไม่ <laughs>
เนียบมากๆเลย
เนียบเนียบ
ใจดีไม่หลอกหลอกไม่เล่าเล่าไม่ยาก
ไม่หลอกหลอก
พวกเราไม่เนียนหมด
ไม่เดี๋ยวที่ไม่นี่ครับผมจ่ายนั่นกันปากกาเมจิกเนี่ย
โอ้เต้
ว้า
เออที่
มันไปเบิ้ลเต้
ที่จันตาควันแดงพ้นมันก้น
เออ
ก็ไปเบิ้ลควันเด็กไป
เนี่ยที่ที่แดงเลยอย่างจัดเลย
เออนี่
เพราะว่า
นี่จังปัด
เอากู
พอพอที่จืดผม ปากกาเมจิกรุ่น
กูนี่กับจังเลยเหรอ
อันนี้จังประกิตกับ
อ๋อกล้อง
อ๋อพี่คิดนะ
จังประกิตอันนี้
ปลากิน นู่ไกลๆกับกุ้งนังบึ้นเลยตัวนี้
เออไกลๆมันเปลี่ยนใช่ไหมเป็นนะ
เออเออ
ครับ
อันนี้เป็นหนังปลอมด้วย
สวยงาม เนี่ยผมไม่ไก่ตัดตัวนี้มันอยากมันวัวย้อยอยู่
อืม โอ้ยโอ้ย
สวยสวยครับนี่กล้องจังปลากิดนะครับสวยงามมากสวยงามมาก
เอาตัวต่อไป
อยากหยดที่เกี้ยวครับอยากกินทอมแล้วลาว
อันนี้อยากเกี้ยว อยากเกี้ยว
เกี้ยว
อันนี้รู้สึกว่าเปลี่ยนค่อยอย่าง
ที่ท่านจะจบใจเอ่อเปลี่ยนที่เป็นบงในด้วยนะ
กับผมว่าตาบงนกมันรารามันมันนี่
ความคิดเหมือนกันเลย
รารา
มันนี่ ตึงตาว่าจ่ายป้านี่มึงอยู่ตรงนี้กันแล้วมันกรีดเราอะ
รึงรังรึงรังเวลาปลิกเลยนะ
มันกรีด กับ มันกรีดตึงอะไรเดินยักษ์มันลำบากมัน
เออความคิดเหมือนนั่งบึ้นเลย
ผมว่ามันลำบาก อะไรเนี่ยจอบจอบเปลี่ยนแบบนี้มากว่า
บงบงกันนี้นี่ก็เรียกบงใน
กับ
อยากบงใน
ออกใน
บ่งหน่อย
อยากหยดบงใน
เอากูต่อไปกูนี่ก็นานมากแล้วนะครับ
ตัวนี้ก็ที่โลกมันเหลือกัน
แต่ยังช่วยยังยังยัง
กับผมช่วย
จังปัดใช่ไหมกูนี่
จัดเจน
ยังปัดยังปัด
จังปัด
เออช่วยไอ้นี่ตามันจะไม่ตีเลยนี่ตากลม
ตากลม
<laughs> ดักลม
ตัวนี้กลัวเมียไม่ตาเลย
<laughs>
แต่ว่าตาเอ้ย กลัวเมีย
อันนี้นั่นแหละกันกับ
เออช่วยห้ามกับจังพัดจังพัดจังพัด
ยังปัดยังปัด
จังปัด
จะใจกูนี่อยู่นะ
กับใจกูนี่
ใจกูนี่
เอากูต่อไป
อันนี้เป็นนักติดกันนี่เลย
อ่านี่ได้ครับ
นี่เลย
นี่เลยตรง
นี่อย่างบริสุทธิ์
บริสุทธิ์
<laughs> อันนี้เรียบร้อยแล้ว
อนุมาเรียว
ตองแล้ว
โยนี่นี่นี่ตับใจจังไรนะจังกินเลยรูปนางอีกโตมียูมันอะไรตัว
เออ
ไอ้ไอ้ปลาหางนกยูง
อ๋อ <laughs> ไอ้ปุ่งปองนะ
ฟอง
ปุ่งปองกันไตเดียว
เออจริงนะ
นี่นี่
จังตุ้งใช่ไหมกูนี่
จังตุ้งจังตุ้ง
นี่จังไร จังตุ้มตังโขเลยใช่ไหม
กับ
โอ้ตัดน้ำหนูไงที่ท่านตัดเรานั่งบางอีตาย
ช่วยช่วย
ยกมือใจใจได้ขึ้น
เอาตัวต่อไปครับ
ช่วยอ่านมากช่วยอ่านมาก
ต่อไปนี่
นี่
จูนจังมี่จังมี่
โจร
อ่ามีบุญแล้ว
จังมีนะ
จังมี่
มีบุญเลย
นั่งลูกมีวงจูโอ้น้อยไปตัดระวังน้อยเลย
จังมี่ <laughs> ได้ไล่ตัวแล้วกัน
อยากไล่ตัวเลย
โอ้ช่วยอ่านช่วยอ่านโจรขุนทุ่ง
ไล่ตัวไล่ตัว
เอ้า โกต่อไปเอา ไปตีโกตีโกเลย
อันนี้จะว่า
โอ้สวยงาม
โบจะว่าอันนี้กันอย่างมีกันกับ
นี่ตั้งกูด้วย
กับ
อ่า
ตัวนู้นกันคุณปนนู้นกัน
อ๋อนี่คุณปนนี่กัน
อืมนี่นะมีกัน
อ่ารุ่นนี้เลยครับสวยงามมากเลย
อันนี้เป็นนั่งติดไป
เป็นอังกฤษ
ใช่ใช่
กับ
นะ
นี่นี่มีกันในเพลงนั่นดิ
มีกับ
โอ้
แต่ปุ่นคุณปนสัตอันไม้เพิ่น
ฮะ
คุณปนสติฟ้าอันไม้ตีตีกันเลย
เรื่องเลยอ่ะ
เรื่องนั้นเรื่อง ดามาตันนั่นเลย
โอ้ไม่รู้ ผมกับบุมวนเต้มันไม่มีอ่ะ
อย่างอย่างกันอันนี้อันนี้ก็นั่งติดกัน
อื
อ่านี่ฝีมือกล้องนั่งลูกมี่วง
ม
นั่งมีกับ
จู้ โอ้มีบุญมากเลยตัวได้ตัดมากว่าผม
นั่งลูกมี
เอาตัวต่อไปกับ
จ้างได้ที่ตัว
อันนี้ตาโอน
เอาตาอ้นนะ
ผมเล่นเรื่องนู้นเลยเออสมัยนั้นเล่นเรื่อง มนต์รักการุน
อืมนี่นี่
ผมนั่งเจียยัน
อย่างเชื่อ
นี่เพลงนี้เนี่ยเพลงอาจารย์นารุ่งนี่นะเออ
กับ มันกับเออนั่นเป็นอาจารย์ลง โยมันโยมันก้อยตัวนี้วะ
ตาอุ่น ฮะ
โยมันก้อยวะ
ตาอุ่นนี่อยู่นึกไม่ออกเนี่ย มันเคยบ้าง
ไม่รู้
โยมันจังกลิ้ง
<laughs> จังได้ลงตัวนี้
รูปนี้จังจังปัด
จังปัดจังปัดช่วยอ่ะช่วยอ่ะ
จังปัดนะ ครับ เอา
จังปัด
ตัวต่อไปอันนี้เราไปได้แล้วนี่
อ่าเนี่ยตัวตัวนี้รูปนี้
อ่า
รูปนี้กว่าเควส
กว่าเวท
อ่าเวท
กว่าเควสผมไปเล่นนั่งทุตีบเล่เล่ในซีดีกันเออเล่เล่
สุสุสุเทพอ่าลูกน้องน้องของนางสุเทพ
ทุตีบลูกทุ่งบันเทิง กับ
กับ
เล่ในเทวีรุดไล่สดกับไปเล่สดๆกันจะเล่นเรื่องนี้ผมบอกโอ้
อืม
เฮ้ยเราเกยกจักเอกเลย
<laughs>
ก็เรียกก็ มันมีดีมาอยู่ว่าเนี่ยลูกลูกเจ้าเมืองเนี่ยเกิดติดอยู่ปะเนี่ย
อ๋อนี่นี่นี่คือคือตัวเดียวกันแต่ว่ามันเป็นยักษ์สีกหนึ่งเออเป็นเป็นยักษ์คนหนึ่งซึ่งก็เป็นนางรูปนางคนหนึ่ง
กับ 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 กับ
ก็เรียกเควตยำ
เกวตระยำมันมันมันเกวตระยำ
เควตยำ
อ๋อ
อืม
เออนี่มาวันนี้นะ
<laughs>
เราจะต้องเดินทางกันต่อนะพี่
มันมัน
เฮ้ยกูไปไหนไม่ได้ ปิดวันนี้
<laughs> มันมันมัน
อ๋อไหนตามมันเนี่ย
<laughs> เอาเวทนู
เวทนูนี่จังปัดกัน
อ๋อจังปัดนะ
โอ้
นี่ก็ช่วยช่วยกันตัวนี้กับ
ช่วยอ่ะ
นานมากเลยตัวนี้
นั่นนั่นตัวนี้
หลายปีเลยนะ
ตัวนี้กับปลอมๆกับพวกจ่าเมืองนั้นนี่
กับ
บาง
ปากเหลี่ยมจุ๊บเถอะเนาะ
ไอ้เปลี่ยนนั่งดงตัวนี้
อ๋อ นั่งดุงกันหน้าตัดมาจากปัตตาลุง ไม่
นั่งดงกันนะจังเกียดกันนะ
อ่า
กับ
ทราบว่าเพลงนี้มันจะจะก้ง
ต้องเกียดจังเกียด กับ
อ่าที่โอซินนะครับส่วนมากจะเป็นกล่าวเดิมก้งจังลาบ
กับตระกูลจังลับกับ
อ่า จะกุลจังลาบนะครับจะจะเพลงนี้ตื้อเบ็ดปลา
มันมันมันทื่อปลา
ดื้อแบบเรา ใช่เจอกลามมันเลยเวทนูได้เจอกลาม
ช่วยอ่ะช่วยอ่ะ
เอาตัวต่อไปกับแม่นาง
อันนี้แม่นางจังมีกันอันนี้
อ๋อ
อ๋อมีบุญลาว
มีบุญแล้ว
มีบุญ มีบุญมีบุญอันนี้เป็นนั่งทุติบ
มันไปยกตัดวันน้อย
<laughs> ผม
นี่กล้องนั่งลูกมีวงชู
นั่งลูกมีกันในนี่กับ
นะครับ
กับ
การช่วยอ้ำ
ช่วยงามมากที่รถนะครับกล้องปีมี่นี่จะที่รถ
ช่วยอ้ำ ที่รถกับ
นะครับแล้วก็ที่ไม่ตกกล้องเก
อืม กับกับ
นะครับ
อันนี้แม่นางเป็นนั่งติดส่วนมากของผมเป็นนั่งติดปี
กับ
อ่า
กับ
เอาตัวต่อไปกับ
นั่งจุดติด
ตัวต่อไป อันนี้จังประกิต
จังประเก็ตนะ
<coughs> อันนี้เรื่อง ผมว่าเล่นเรื่องนั้นเลยที่ว่าผมว่าที่ผมเอามาจากก้อนหนังกันนะ
ที่ที่ อ่าทำมาจาก
ครับ
โอ้เจอได้ตัวนี้
สงขลา อืม
ไอ้นี่ไอ้ ปาดป่ายัน
ปลาดปยัน
พลาดไปยัง
ครับ
จะชื่อลุงลุงแบบมึนๆเลยนะ
ครับปาดป่ายัน
ยัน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 
ยัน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 
อ่า
เอาตัวต่อไปกับอำมาตย์
อำมา
ไอ้นี่มา
นี่ก็เล่นนั่งทีบนั่นแหละ
เป็นนักสู้ทิพย์ครับ
ครับช่วยห้าม
นี่ตัวจริงมันอยู่เด็กผมในตัวนี้
โอ
อยู่ในเป็นงูแต่
้
อืม
ครับ
เดี๋ยวเราค่อยมาแก้นักทีละเป็น
โอเค
อันนี้เป็นนักสู้ทิพย์กันเป็น
ช่วยห้ามนี่จังเลย
จังได้หรอก
จังคิดจังคิดอยู่มัน
จังประกิตนะ
อ๋อช่วยห้าม
ช่วยช่วยตัวนี้
ช่วยห้ามช่วยห้ามที่รถกันนะที่รถมา
ครับ
เอาโกต่อไป
อันนี้กับลักคิดกันดูมัน
อ่า
อื ม
อันนี้พอได้มาช่วงสามเดือนที่แล้วกัน
เออสวยงามครับนี่
อืม
เปลี่ยนเปลี่ยนไม่กัน
ประกัน ประกันเอาไอ้นี่ลง
ครับ
อันนี้เป็นเรื่องว่าเล่นเรื่องเลยนี่
อันนี้ตัดตังเพื่อนเล่นอย่างไร
ตัดตัง <laughs> ตัดตัง
ไม่เล่นกับตัดนี่นะ
ปักไอ้ร็อกนี่
ปักไอ้ร็อก
กลัวป้าไปเล่นป้าที่ห้าตัวกลัวเผื่อนี่ลักแม่นป้า
ตัดไอ้ร็อก ตัดไอ้ร็อก
เอาตัวต่อไปกับนี่หมอดกินเนี่ยแล้วด้วย
อันนี้หมดกินนะ
หมอดกินหมายตับแล้วด้วย
อ่ะ
ช่วยอ้าม
ครับนี่เป็นกูเจียนครับอ่ะ
โอ
จังไรนี่
้
อันนี้จังบนบนนี่ละไม่
ไม่
ไม่ไม่ใช่บนบนตีบนะ
โอ้
ครับ
โอ้ที่สดที่สดที่สด
ช่วยกัน
ครับช่วยอ้ามมาครับ
อื ม
จังบนอยู่จังหวัดไหน
อยู่ตรงกลางที่ตอนนี้แกเรียนอยู่กรุงเทพกรุงเทพแล้ว
โอ้ครับครับช่วยอ้ามมาครับช่วยอ้ามมา
เอาตัวต่อไปกับ
อันนี้ไอ้หมานพไอ้หมานพก็มีเบิ้ลกันยังครับตัวนี้นะ
ไอ้หมานพ
เออมีมีนั่งเลยนี่เคยตัดนี่
มี อันนี้ปีวิน
โอ้
ปาวินกันครับ
ปาวินตัด
ปาวินปาวิน
เออช่วยอ้ามครับนี่ก็ใน
มานพ
โอ้
เพลนกงนั่งติดนั่นเนี่ย
ครับ
ตัวต่อไปกับอ้อตัวนี้ช่วยมาก
ตัวนี้ได้มาไม่กี่วันกี่กันพี่เบิ้ล
อ่าถ้าคุณคุณนะครับมาแบบแบบนี้คุณคุณ
อันนี้
คุณคุณ
ใต้เลยที่จังไร
อย่างไรกับอย่างไร
พี่กาย
จังไรจังไรจังไร หื
อย่างไรกับ
พี่กาย
อ่ามัน
นั่งไก่นุย
มันมัน
นั่งไก่นุย
จังไรไม่ตืบ
จังใกล้หนุ่ย
ก็จะเถอะ
ติด นะครับนี่คือกองนั่งเคยหนุ่ยก็จะคิดเวอร์ชันเสื้อมาเบรกใส่ลายเบรกเบรก
อันนี้ก็ ไม่ไม่กับตันตันระไม่ตันระไม่
ลายไม่ไม่ตันยุบตันยุบตันยุบ
พระเอก
ครับ
พระเอกเก่า
อ่า
ก็ช่วยนะพี่เบิ้ลนะช่วยช่วยช่วยมา
เออกันหน้าไกลหน่อยจังอยู่เนี่ย
เอาตัวต่อไปกับตัวนี้จังไรกับ
อันนี้ปีปัด
อ่า
จังปัดจังปัดครับ
นี่คือไอ้จงทุริยา
จงสุริยา
จงรู้ริยา
อ่าเพลงกองนั่งจุติบ
เป็นนังติดกัน
เออตัดช่วยนึกก็ปุ๊บเหมือนจงปิ้งปุ๊ดปด ตอนนี้มีน้องนิดนึง
ครับ
อ๋อนี่ไอ้เป็ด
จงสุริยาอันนี้เป็ดอันนี้จังกวิน
อ่า
อ๋ออันนี้ไปวิน
ปีวินปีวิน
ไอ้เป็ด
ช่วยห้ามมากครับ
เป็นนังติดกันนี่กัน
นี่เล่นเล่นอย่างไรนี่ตัวนี้ใจเล่นไหม
อันนี้ก็มาที่
อ๋อไม่เล่นที่
ตัดตัง
ตัวนี้ก็ไม่เล่นที่
อันนี้เล่นตัวนี้
โอ้เล่น อ่าตัวนี้ไม่เล่นอ่าไอ้เบาใจรถ
เล่นเล่น
ใช่รถใช่รถ
เล่นแล้วกัน
อันนี้ตัวต่อไปกับ
อันนี้ก็เป็นหนังติดกันที่เพิ่นตัดละกันได้ตัวนี้
อ่าตัดเรียวนั่งมีผมตัดนั่งมีตัดอันนี้นี่ใครตัด
เป็นเป็นหนังติดอันนี้ปีวินตัด
อ๋อปาวินตัด
ครับ
สวยงามครับ
ช่วยช่วยตัวนี้ครับ
เนี่ยรูปนั่งในตรงไหนหน้าเป็นพันเนียผมชอบ
มาตรงโค้งมัน
หน้าแบบเกาหลีเกาหลี
ครับ
เอาตัวต่อไปกับ
อันนี้กับเล่นนั่งสุติดกัน
เออเสื้อเรื่องกิ่งเขี้ยวส่วนมากจะจะนั่งต่างตรังหรือว่านั่งต่างไหนก็จะมีคือจุดนี้จะต้องมีอยู่
เรื่อง มี มีตัวนี้ตรงมีครับ
ในเป้ง
เสื้ออะไรเนี่ยมันต้องมี
เออเสื้ออะไรนี่ต้องมีห้องนางเบิ้ลก็เคยมี
เจออะไรนี่
ครับ
แต่ตอนนี้
ไม่มี
ออกไปได้แล้ว
โอ้พอดีเลย
ออกไปแล้วกำลังจะตัดลาว
ดังเบิ้ลใกล้เบาเลย
กำลังจะลบมาแล้ว
กำลังจะตัดลาวนะครับเพลงนี้คือเป็นคือการจังเลยผมตัดกับลุงไม้ก็คือผมจะต้องตัดเพลงนี้
ครับ
คือเป็นอมตะมากับเชื้อเรื่องกิ่งเขี้ยวหรือตรงไหลนี่ คือคือจะเป็นอมตะ ครับช่วยอามา
ช่วยช่วยเลย
รูปดังเบิ้ลใกล้เบาเลยของดังเบิ้ล
ตัวนี้จังปัด
อ๋อจังปัดนะ
จังปัด
จังปัดนะ
ไม่เปลี่ยน
ช่วยช่วย
อันนี้ต่อไปกับเฮ้ย
จังปัดติปัด
จังปัดนะ
อ่านี่กับเพลงตรงนี้กล้องไอ้เต็มจิตนะครับช่วย
เล่นนั่งติดกัน
อันนี้มีเรื่องใจเล่นอยู่กันเราอะนะ
เล่นเล่นเล่น
เรื่องเรื่องอะไรด้วย
ช่วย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 
ไอ้อันมนรักกันรุ่น
อ๋อครับ
ผมรักอัดสู
มนรักกันรุ่น
ครับ
เอาตัว